เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่รักและชื่นชอบในเหรียญกษาปณ์รัชกาลที่เก้านะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นิยมวัตถุมงคล สำหรับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่พูดถึงเหรียญพระเทพนะครับ ซึ่งเหรียญพระเทพที่ผมนำมาลง จะได้รับความนิยมทุกเหรียญและราคาจะขยับขึ้น ในแง่ของการเก็บสะสมแล้ว อาจจะไม่ได้คำนึงถึงราคา แต่คำนึงถึง พระกรณียกิจของพระเทพที่มีต่อปวงชนชาวไทย ทำให้ ได้รับความนิยม และปัจจุบัน ก็เริ่มที่จะหายากนะครับ มาพูดกันที่เหรียญแรกก่อนเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกเจ้าฟ้าสิรินธร ทรงสำเร็จการศึกษา เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นในวาระที่สมเด็จพระเทพทรงเป็นบัณฑิตพระองค์แรก ที่สำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ เป็นมหาวิทยาลัยของประเทศไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ อายุของเหรียญผ่านมาแล้ว สี่สิบแปด ปีนะครับ มีจำนวนการผลิตเพียงแค่ หนึ่งแสน เหรียญเอง และทำให้เป็นจุดที่น่าสนใจ ในหลายภาคส่วน และที่สนใจกับนักสะสม จึงทำให้เป็นเหรียญที่มีราคาขยับขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบัน มีราคาตามหนังสือคู่มือนักสะสมเหรียญกษาปณ์ เล่นหากันอยู่ที่ประมาณ หกร้อย บาท มาต่อกันที่ เหรียญที่สอง เหรียญที่ระลึก ทรงสถาปนาสมเด็จพระเทพ สร้างในวโรกาสที่สมเด็จพระเทพ ทรงได้รับการสถาปนาเป็น สมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ผลิตออกมาเพียง ห้าพัน เหรียญเท่านั้น จึงเป็นเหตุให้เหรียญนี้เป็นที่น่าจับตามองของนักสะสมเหรียญ เพราะจำนวนการผลิตน้อยจริงๆนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองคำน้ำหนัก สิบห้า กรัม และมีราคาเล่นหาเปลี่ยนมือ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี เล่นหากันอยู่ที่เหรียญละ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่สาม เป็นเหรียญที่ระลึก สมเด็จพระเทพทรงมีพระชนมายุ สามสิบหก พรรษา สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นเหรียญชนิดราคา หกร้อย บาท ซึ่งไม่ใช่เหรียญปกตินะครับ เป็นเหรียญแบบขัดเงา สร้างในวาระที่สมเด็จพระเทพ ทรงพระชนมายุครบ สาม รอบ มีจำนวนการผลิต ส องพันห้าร้อยแปดสิบสาม เหรียญ ผลิตหลักพันเท่านั้นไม่ถึง สามพัน นะครับ ราคาซื้อขายเปลี่ยนมือจึงค่อนข้างที่จะสูง และเป็นเหรียญที่ถูกประมูลไปในราคาที่สูง ในเวลาที่มีการประมูลเหรียญนะครับ เล่นหากันอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ค่อนข้างที่จะหายาก และนับวันราคาขยับสูงขึ้นเรื่อยๆ หลายเท่าตัวของเหรียญเลยนะครับ มาต่อกันที่เหรียญที่สี่เลยนะครับ เป็นเหรียญสมเด็จพระเทพ ทรงได้รับรางวัลแม็กไซไซ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นเนื้อทองคำทั้งแบบธรรมดาและแบบขัดเงา รวมแล้วมีจำนวนการผลิต หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเหรียญ และเหรียญนี้ก็จัดว่าเป็นเหรียญที่มีความนิยมในหมู่นักสะสมมาก มีทั้งแบบธรรมดา แบบขัดเงา และเนื้อทองคำ ส่วนมากแบบขัดเงาจะเป็นที่นิยมที่สุด เพราะสร้างน้อย เนื่องจากราคาสูงกว่าแบบธรรมดาหลายเท่านะครับ เหรียญสุดท้ายเป็นเหรียญที่ห้านะครับ ขอพูดถึงเหรียญพระเทพ พระชนมายุ ห้าสิบ พรรษา สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีทั้งเหรียญธรรมดาและเหรียญขัดเงา จำนวนผลิตรวมกันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่น เหรียญ ถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในห้าอันดับของเหรียญที่น่าจับตามองของเหรียญพระเทพนะครับ และเป็นที่น่าจับตามองของนักสะสมที่ตามหาและเสาะแสวงหากันมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับคนที่สะสมเหรียญพระเทพอยู่ ผมบอกได้คำเดียวนะครับ ทุกอันดับที่ผมนำมาลง จะมีราคาขยับขึ้นเรื่อยๆในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับก็จบลงแล้วนะครับ ทั้งห้าอันดับเหรียญพระเทพ ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณมากนะครับ